วันหยุดพักผ่อนครับ เดินออกกำลังกายครับ แวะเข้าไปดู ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เป็นออร์แกนิก ไม่ได้มาแถวรามคำแหงนานนะ ถนนก็ยังเป็นการก่อสร้างเหมือนเดิมครับ ฝุ่นเยอะเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวข้ามสะพานลอยกันครับ น่าจะถึงสิบปีแล้วมั้งครับไม่ได้ใช้สะพานลอยเลย เพราะส่วนใหญ่มันจะใช้แต่รถส่วนตัวกันนะครับ จักรยานยนต์ครับไม่ไม่ใช่รถหรูอะไรหรอก สมัยเราเรียนหนังสือหรือว่าหางานใหม่ๆสะพานลอยรถเมล์ เราจะใช้กันประจำ นะครับ พา พาทัวร์สะพานลอยด้วยนะครับวันนี้ช่วงเย็นๆห้าโมงเย็น ชมบรรยากาศรถติด สะพานลอยครับ ใครไม่รู้จักสะพานลอย มีอายุเราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นใช้บริการ แปลกเหมือนกันครับ เข้าบ้านก็ไปเลี้ยวเอานั่งในรถ ดูรถนะครับ รถเยอะครับสองฝั่ง อยู่บนสะพานลอยถนนรามคำแหง เมื่อก่อนถนนเส้นนี้ชื่อ ถนนสุขาภิบาลสามครับ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ ฝั่งนู้นไปบินบุรีฝั่งนี้ไปมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็ ตลาดบางกะปิ ส่วนสุขาภิบาลสองเขาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนนวมินทร์ ถนนเสรีไทย แล้วก็ถนนนวมินทร์ ลงสะพานลอยแล้วครับ ไม่ต้องหรูครับ ประโยชน์ของมัน มีค่าสำหรับเราสมัยเราเป็นเด็กครับ <laughs> พา เหนื่อย เดินขึ้นเดินลงก็ได้ออกกำลังกายดีครับ โอเคครับสวัสดีครับ